บรรยากาศอยู่ทุ่งนาเราก็สิมีกับข้าวประเภทปิ้งเนื้อหมู ปิ้งปลาหอมหอม กินกับตำบักหุ่งเนาะ ชีวิตบ้านบ้าน ความสุขก็อยู่ตรงนี้ล่ะพี่น้อง ปิ้งปลานี่ก็เป็นปลาข้อนที่ใส่ไซใส่เหยาะได้ บ้านเราก็เอิ้นว่าจั่งซี้ หรือบางบ้านก็เอิ้นว่าไซต่ง ปิ้งปลา อันนี้บ่ทันได้เอาลงเด้อ แค่ถ่ายรูปให้เบิ่งเฉยเฉย ความสุขเล็กน้อยเนาะ ของชีวิตชาวไร่ชาวนา อันใดก็บ่ดีเท่าในเมืองดอก แต่ว่าคนในเมืองก็อยากออกมาบ้านนอก พริกก็เป็นพริกปลูกเอง ทางบ้านก็เอิ้นพริกงวงช้าง แต่ว่าภาคอื่นว่าสิเอิ้นอิหยัง อันนี้ก็บ่รู้คือกัน พริกหมู่นี้ก็เผ็ดแหน่ ก็สิบ่เผ็ดหลายเท่าพริกน้อย ก็สิเผ็ดธรรมดาปานกลาง ผักบุ้งก็เป็นผักบุ้งอยู่นำไร่นำนา ก็ได้เด็ดได้เก็บเอามานึ่งเอามาลวก พอได้กินกับแจ่วกับป่น ทุ่งนาตอนนี้ อั่น บางอันก็เขียวบางอันก็ขาว ที่เห็นธงขาวนี่บ่แม่นว่ายอมแพ้เดะ ไล่นกไล่กา ฝั่งนี้ก็เหลืองพอสิได้เกี่ยวแล้ว เหลืองแล้วเดะพี่น้อง น้ำก็ปล่อยออกหมดแล้ว เหลือบางงานที่ทันได้เหลือง ฝั่งนี้ข้อยก็ปล่อยให้อีแม่ข้อยเกี่ยวข้าวไปคนเดียวก่อน ข้อยก็ได้มานั่งถ่ายรูป อีแม่ก็บอกว่าเกี่ยวข้าวลุยน้ำลงมาเกี่ยวช่วยแหน่เปง ข้อยก็บอกว่าบ่ทันได้พร้อม ข้อยบ่พร้อม เจ้าเกี่ยวไปก่อน อีแม่สู้สู้ อีแม่สู้ตาย อีแม่สู้ต่อไป สู้ไปโลด เกี่ยวรอรถ รถก็บ่มาจักเทื่อ ก็ยังว่าล่ะเนาะ ผู้เฮ็ดก่อน ผู้เป็นผู้เฮ็ดกับข้าวก็ต้องได้ชิมปิ้งเนื้อก่อน เป็นจั่งใด น่ากินบ่ น่าชวนรับประทานบ่ เหลียวเบิ่งแล้ว ก็เป็นตัวข้อยผู้เฮ็ดก็ต้องได้นั่งชิมก่อนเป็นเรื่องธรรมดา ข้อยก็สิชิมเบิ่งก่อนล่ะบัดนี้ แซ่บบ่แซ่บก็แม่นข้อยเฮ็ด ข้อยก็สิได้กินก่อนคือเก่า แต่มันร้อนเลยได้เป่า อืม โอเค ใช้ได้ แซ่บ เดี๋ยวรอเพิ่นขึ้นมาก่อนเนาะ เดี๋ยวก็ได้มากินแล้ว แต่ว่าข้อยสิจ้ำก่อน ข้อยหิวข้าว รอบ่ไหว โอเค อร่อยมากมาก คลิปนี้ก็จะจบไปด้วยเท่านี้ หากใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ